มาย่างตลาดครับผมเบิ่งบรรยากาศตลาดเนี่ยมื้อเช้าครับผมได้ไอ้ ย่างก็พอหอยจูบครับผมหอยขม หอยขม
เดี๋ยว
เราสั่งกันละเอาจาก100ครับผมตลาดไต้หวันก็มีหอยจูบเหมือนกันครับผม พ่อกันนี่อยู่ตลาดร้านผัก อยู่ร้านผัก ย่างก็พอก็เลยซื้อไปออม บอกเดี๋ยวบอกเพิ่นตักให้ แล้วปัญญาเอาไป
啊，等我一下哈，等我一下。
เอา ฮะ จากแล้วข้างในนี่
Không đến à? Hôm nay nó
เดี๋ยวครับผมบอกเพิ่นเอาให้100ครับผม
全部来好不好？来100而已啊。
อีไปก็เยอะ
买那么少，你看他在。
เอาเพียวเลี้ยงเหรอ
对呀。
อ๋อครับผมเบิ่งใกล้ๆครับผมเราตักหอยให้
你看都还在走嘞。
เอา 不是很久了吗？
很久，他这样就活吗？
อ๋อ <laughs> เอาไปก็เยอะ ครับผมตัก100ครับผม หอยเครื่องน้ำนะว่าผมต้อง โอ้ไทโตป่ะไทโตป่ะ
多一点嘛，还没到1000块。
เดี๋ยวครับผมไปสั่งเลยครับผม
95块而已。
เจียวสู้เหรอ
对，
เอาวะ
那个一斤120。
ถาดละ100ครับผม บ่รู้จักเข้ากระเสียวรถ ปลา ตลาดปลาครับผม เบิ่งรถ เราได้ปลาหมึกครับ ของคนไทยในไต้หวันเขาเจ้ามาซื้อนี่สิล่ะ